งานแกหลาย
สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผม วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับผมวันแห่งความรัก วันนี้ก็เป็นโอกาสวันหยุดครับผมไม่ได้ไปรับงานที่ไหน วันนี้พอดีมี เอฟ ซี เดินทางมาจากครับผมหมู่บ้านใกล้เคียงมาเยี่ยมชมสวนครับผมสวนเกษตรของผมเนี่ย ประมาณนี้ครับผมนี่ก็พาเดินชมเดินเที่ยวครับผม มานี้ครับผมมาจากละแวกใกล้เคียงครับผมมาขอดูสวน
บ้านคือม่วง โคกหนองนาโมเดล เออเกษตรผสมผสาน เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเขาเดียวได้กันมา
ตัดทุกกิ่ง
อันนี้แกก็ได้ขายจน โอ้ยแค่นี้แกขายได้เงินกันปีเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งได้หลาย แล้วฝรั่งมันไม่เน่าเพราะว่าแกห่อแต่น้อย น้อยปั๊บแกห่อเลย
อันนี้ห่างกันเท่าไหร่สาม
นี่ก็ราวๆสองเมตรห้าสิบแล้วครับเนี่ย
เมตรห้าสิบ
ราวสองเมตรห้าสิบความห่าง
เออบริทำดุนอะไรมากมายนี่เนาะเจ๊
นี่ตอนนี้ก็ยังไม่เอาผลเฉยๆตอนแกเอาผลก็ทำเนียนคลิกมีแต่ลูกแหละ แกห่อเก็บชุดหนึ่งชุดหนึ่งก็ได้หลายได้หลายโล
ตามหาทำนี่
ใช่
อย่าไปปลูกหลายฝรั่งน่ะ
ที่รถตลาดนี่
ไม่ใช่เรามันจะห่อไม่ทัน
ถูกลอตเตอรี่โอ้
<laughs> ไม่ต้องรอถูกลอตเตอรี่หรอก ถ้าจะทำ
รับเอาบ่อยนี่ เอาจะขายให้สักไร่นึงเอ้ย
เนี่ยวันนี้พาชมสวนครับผม นี่วันนี้พามาชมสวนฝรั่งในพี่ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
เพอคงครับเพอคง
เพอคงมาเยี่ยมชมสวนผมเนาะวันนี้เนาะ
ครับครับ
ดูตัวอย่างกำลังจะทำด้วยไง
เอฟ ซี ครับเอฟ
กำลังจะทำครับ
ซี
เอฟซี หนุน เอฟ ซี
เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซี กำลังจะวางโครงการเนาะ
ครับครับ
ครับผมต้องมาดูก่อนครับผมสวนน้องโคกน้องหน้าเนี่ย ดูแล้วค่อยทำตามครับผม บางทีถ้าคนไหนทำไปเลยเนี่ยหมดเยอะเวลาซื้อต้นไม้มาปลูกบางคนไม่เจาะน้ำเลยซื้อต้นไม้มาปลูกตายมาเจาะไปไม่มีน้ำต้นไม้ตายครับผม อันดับแรกจะทำโคกหนองนาต้องมีน้ำครับผมเจาะน้ำก่อนอันดับแรก
หัวใจสำคัญเลยหัวใจ
หัวใจสำคัญหลักมีน้ำทำไมก็ได้ครับผม
อะไรขั้นอะไร
อันนี้หนองแซงเนี่ยเนี่ยกินเลยกินเลยเลยนะจะเก็บกินแล้วไม่เปรี้ยวหรอกนะ
แซง
น้องแซง
เออลองกินเลยแหละ
ที่ว่าต้นกับบ้านพี่ตุ้ยที่มันตาย
แซงไปไหนเลยคล้ายๆน้ำดอกไม้
ไม่ใช่หนองแซงเขาเรียกบางคนเขาเรียกน้ำดอกไม้มัน
น้อยได้ไง
นะเก็บกินเลย
บ่เปรี้ยวตุ๊กตา
ไม่เปรี้ยวมัน
ได้หน่อยใช่
น้องแซงได้ไม่ใช่น้องแวง
หนองแซงไม่ใช่หนองแวง
มาตูม เอาหวานมา
ไม่มียาในสวนเนี่ย
รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์
รับประกันไม่มียา
แต่ขนุน
นี่
ได้ผลไม้
แล้วครับ
ได้ผลไม้แหละมาถึงสวนก็ต้องมีของฝาก
กลับไปด้วย
ได้ขนุนเหลือเหลือนกเขาเรียกขนุนเหลือนก <laughs> ไม่ใช่พันธุ์ใหม่นะนกมันกินแล้วมันเหลือนะ <laughs> มันกินไม่หมด
เม็ด
ขนุนซุก
เม็ดไปเพาะ เล็บซีเนี่ยเอาทุกอย่างเลย
เนี่ยเอาทุกอย่างเอาไปทุกอย่างเลยครับมาสวนผมต้องมีกินทุกอย่างเอาสอยมันนั่นแหละ
ถอดไดพอน
เพราะว่าถ้าเราไม่สอยเดี๋ยวมันจะร่วง
ตัดออกได้กันตัดด้วยค่ะ
กันมาเก็บกัน
อันนี้มะม่วงเจ้าพญาเนี่ยเนี่ย ลูกละโลกว่า
เปรี้ยวไหม
มันมัน มันกินส้มอร่อยมะม่วงพวกนี้น่ะ เปลือกมันบางเม็ดมันบางไม่รู้มันมีแต่เนื้อมันเปาะ
ผิดเลย
นะ
น้อยหนา
น้อยหนาพันเพชรปากช่อง
ช่อง
อย่างดกเลยมีสามต้นเนี่ย
มันคล้ายๆน้อยหนู
น้อยโหนงแหละเดี๋ยวเขาเรียกพันเพชรปากช่อง
อืม ซื้อมาสองลูกสามลูก พี่ไปซื้อมาตั้งสามสิบต้นน่ะนะบดเหลือสักต้น
เก็บไปเลยครับมะนาวน่ะ
เอาเป็นไหมน่ะ
ปลอดสารแล้วมะนาวพวกนี้มันมันเปรี้ยว
แป้นพิจิตนี่
มัน เป็นพิจิต เป็นพิจิตแท้เนี่ย
ที่เจ็ดกับทูนเก้าอันไหนดีกว่ากัน
เป็นพิจิตหน้ามันมากดก แต่ถ้ารสชาติจริงๆก็เป็นทุนเกล้านั่นแหละ
ทูนเก้าก็น้ำเยอะเยอะทูนเก้าก็
จ้ะ ถ้าซอฟก็กด
ไปถ่ายสนามไปเลยลูก
ต้องมองเดิม นี่แหละเนาะ
ภาคนะตาม
ตัวจะ
ภาคนะ
อืม
เอาเตะกินเลยเนาะ
โอ้แตกไปแล้วครับ
ภาคกระดาภาคกระดา
เนี่ย ปลาอินทรี
เอาเร็วๆไม่ต้องอายลูก
ปลาทับทิมครับ ผ่านไปแล้วครับ
เดี๋ยวมันต้องถอด
คอยดูคอยชมผลงานครับ
ผสมผลงาน
ว่าจะหมานไหม
ปกติในหวานป่าไม่ได้กินนกนะ
เออ ทำบาปพวกคืน
ทำบาปไปกิน
เออ
รอดูครับผ่านลงไปแล้วครับ
ขโมยหรือมาเอาง่ายแท้
เราได้โชคดีกันเนี่ยวันนี้นะแหม
อืมมาเจอแกอยู่บ้านอีก
อยู่บ้านปกติไม่อยู่บ้านนั่นน่ะ
อืม ไม่พุ่งไม่แรงไม่คิดตังค์ อืม
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
อำนาจโซลาร์เซลล์
แล้ว
ลุ้นครับ
ได้ไหมเอ่ย
หวานปลาในหมอปลา
เออ
แต่ว่าจะกินได้ไหมนะ
โอ้
ได้อยู่ครับได้อยู่
อืม รุ่นยากยังกว่ารุ่นหวยอีกเนาะ
อู้
อืม
ได้มาแล้วครับได้มาแล้ว
เออ
เอาเนี่ยเอาฮะ
อืมเออ
ถุงมาใส่
อืม พอได้ต้มครับ
กำลัง
อืมอ๋อ
ปลาตำนี้
อืม
ปลาตำนี้ต้มอร่อยกว่าปลาใหญ่ปลาใหญ่เนี่ยมันแน่นโพด
อืม อืม
นี่ต้มคาขีเลย นะแกะ
สุกดอ่ะ มึงชอบปลา
นะแกะ
เอาถุงใส่เถอะ
ต้มคาขีแบบเออเบาเท่าน่ะ
อืม เออแบบปลาเท่า
เออ
เออ
ถ้าปลาตลาดไม่กล้ากินหรอกนะต้มคาขี
เออ แน่นแน่น ปลาเท่าเดี๋ยวเราพยายามลงที่ดีเลยนะ
ทำแบบนี้นะมีทุกอย่างแหละ
อืม
ไม่ไม่มีอย่างเดียวก็คือนี่
เออ ไม่มีดีก็ภูมิใจแล้วเนาะ
เด็ด แต่แรกๆก็ทำก็
อืม
ทุนมีนี่หน่อยแฮะ
อืม
ว่ามีหนีก็มีความสุขเด้อคน
เนาะ เป็นดีเจพร้อมเลย
เออ
ดีเจได้ว่านี้
เออย่อย่อย่อ
เออดีเจดีเจ
ครับได้ประมาณสัก เจ็ดแปดตัวครับ
ที่ขโมยมาหวานนี่ถ้าขโมยหวานทีนึงเต็มเหน่ะ
เออใช่
กินจะกินยังก็มันหลู
ถ้าเราจะเอากินนั่น ก็ค่อยได้แล้ว
เจ้าของหวานไม่ค่อยได้
นี่ก็จับอยู่ดิ นี่
อยู่ฝั่งนี้
โอ้โห
ถึงกับว่าเจ้าตัว
ออกไม่เป็นครับ
นี่นี่นี่ ต้มคาที่เลยตัวทำนี่
ขอดูหน่อยครับ นี่ครับปลาครับ
จริงๆนะตัวมันต้องเป็นรูแล้ว
เออ
แต่ว่าไอ้นี่มันเหลือเขา หมูนั่นไปเขามาละ
ไอ้หมูใหญ่ๆไปแต่เขาไม่
ไปเขามาละหนีตามเขา
อืม
รอบสองครับรอบสอง
รอบสองก็เนี่ยเต็มเห
รอบนี้เตรียมแหครับ
ดิน
โอ้ลมลื่นดีเลยเนาะ
เก็บน้ำสะอ่อนจริงๆนะเป็นแบบ
ดีดีเนาะ
มันคือ
เพอร์เฟกต์ดีว่ะ
ของปลูกเองยังสิคักเลยแนมเศร้าแนมแรง
อืม
แต่สามต้นก็ยังเก็บบ่ทันบ่มีเวลาเก็บ
พักผ่อนหย่อนใจไปล่ะ
มาครับ
ถ้ามาทำดีๆเตือนๆมาตกเย็นมาก็
รอบสองครับรอบ
ปกติเขามานั่งอยู่นี่ตอนฉันอยู่
เออ
มาทำ
เขาบอกเอาของเขาทายได้ไหม
ถ่ายเถอะ ไหนน้องไปทางไหนน้อง
รอบสองครับ
ป่าคือมันมีมีทางนี้ ป่าทับทิมมันรูแห อุ๊บ
ไปแล้วครับโอ้โห
อยู่ดอกเขานี่
อย่างสวยงามครับ
หักอยู่ดอกเขานี่
อันนี้สี่ห้าต้นนี่มีแต่สมโอหมดเลย
ส้มโออันนั้นส้มโอผลมะนาวเห็นไหมนั่น ต้นมะนาวอยู่กับต้นส้มโอนี่
ทาบกิ่ง
อันนี้มะนาวดอกนานี่ นี่
ทาบกิ่งหรือปลูกใกล้กันใกล้กัน <laughs> นึกว่าปลูกใกล้กัน
ทาบกิ่ง ทาบกิ่ง อันนี้เป็นมะนาวทาบแต่ต้นส้มโอ มะกรูดก็ทาบได้ นี่ที่ได้ตัวใหญ่นะ
บอกว่าจะได้ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ตัวนี้
มาลุ้นกัน
ลุ้นกัน
ลุ้นครับ
ดูท่าดูท่าดึงก็จะรู้แล้วครับ
<laughs> โอ้โอ้ มันออกลูกป่า ซื้อปลานินหมันนั่นแหละมา พอมาก็เองมันหายหมัน ตอนอยู่เขาน่ะมันหมัน ปลาตะเพียนปันนะ อันไหนหมวกลูก อ๋อเขาเนี่ย
โอ้หมันเลยเนี่ย หมันในหมอปลา
โอ
กินห้มดหมู่บ้านแล้วเขาเนี่ย
มาแล้วครับตัวอย่างใหญ่เลยครับโอ้โห
เอาไปพวกนี้แหละ
โอ้
เอา
เอาถุงมาใส่ครับ
<laughs>
โอ้โหปลาในหมอปลาร้าครับ
เราจะได้ถ่ายภาพนิ่ง
ไปพวกนี้แหละ
โอ้
โอ้โห
เจ้าของเอาไปกินนะ
บัว ฉันไม่ยากนะเอาไปพวกนี้แหละ
ไปถ่ายน้ำเราแล้วไปสวยจะได้ลง
ปกติเพิ่นก็มา
ขอบคุณเลยนะ
ปกติก็เพิ่นก็มาเอาแบบนี้แหละ
โอ้ย
เอา มาปลด
ปดปดตัวแจ๊ก
ข้าจะอุ้ย
แหม
เอา
เกิดไอเดียเลยเด้นี่
อันไหนปลดก็นี่นี่ต้องหอยหอยมันจะปลดง่าย
เกิดไอเดียเลยเด้นี่
โอ้โห
ไอ้แจ็คมึงเลี้ยงให้มันได้อย่างนี้เด้อ
จู โจโจเลยครับ
โจะ
นี่ครับ เอฟ ซี ก็มาหลายคนมากครับ
นั่นแหละจับเอา
อ่ะ
นี่นี่ โอ๊ะ บักมือ
ตัวน้อยก็ปล่อยลงก็ได้
เอาไปหมดนี่เลยนี่
โอ้วันนี้วัน
ทิ้งเด้
วันแห่งความรักไงล่ะ
วันเพ็ญวันแห่งความรัก
วันแห่งความรัก
เออ
โอ้มา
ครับผม
อืม
ถูกวันด้วย
มาถูกวัน
อืม
เอามาวันแห่งความรักนี่โอ้ ไม่ได้ดอก
ปกติหิวปลาก็มาแบบนี้เด้ให้เขาว่าใครก็ได้มาหวานหวานไปกินหมด
แม่ อืม
ให้เขาหวานไปกิน
อยู่ในข้างในนี่นะ
นู่นนะข้างนอกนะลูกกัน อ่ะจะไต่เออ
เพราะว่าเจ้าของได้แต่เลี้ยงเลยเองไม่ค่อยกินไงล่ะไม่มีเวลาเขาก็มาหวานเนี่ยนอนตายอยู่บนโคกเต็มไป ปลามันกระโดดได้มันบิน
ทับทิมน้อยกับก้อยมันเป็นอย่างนั้น
เออทับทิมปล่อยซะ
การช่วยกันโพสต์จ้ะลูก
กันมือปวดหรอก
เอา ย่างเกลือเขาเนี่ย
อืม
เราจะขวด
เดี๋ยวมา เยี่ยม
หนึ่งเราสี
ชมรอบหน้าก็นะจ้าหาน้ำมาฝาก
ครับผมเนี่ยมาเลยครับผมใครอยากมามาดูโลดสวน
จะไปกดติดตามครับ
มาเราก็ได้ปลากินแบบนี้เลยเนี่ย
ไว้มารอบหน้าก็เดี๋ยวหาน้ำ
เดี๋ยวจะไปกดติดตามครับ
นี่เอามือเข้าไปที่
มาฝาก
อืม
ช่อง
ต้มขาขี่แซ่บปลานิลพวกนี้
ปลาอินทรีเนาะ
อืมปลามันไม่มีอะไร
อันนี้ได้ขุนหัวหางไหม
ขุนดึงไม่ขุนดึง
เลี้ยงแบบธรรมชาติ
เมื่อก่อนน่ะทรงขุนทุกวันพอขุนทุกวันหลายก็นี่มันทรงเรียกมาให้เขาง่ายพูด
ฟันกู
เออมันคุ้นเนาะ
มันคุ้นมาเนี่ยมันวิ่งเต็มเลย
นี่แหละความพันกูถล่มสลายแล้ว
นี่ฉันเลยไปเปิดน้ำใส่เนี่ย นี่ครับผมสำหรับคนไหนนะครับผมอยากมาเยี่ยมชมสวนของผมเนี่ยมาได้เด้อครับผมเด้อแต่มาก็จะไม่ค่อยอยู่บ้านแล้วครับผมอยู่เป็นบางเวลานี่วันนี้พี่แกมาซบจังหวะนี่อยู่บ้านพอดี วันนี้วันแห่งความรักเมียไม่ให้ไปไหนใช่หรอก เมียกักตัว <laughs> เลยได้อยู่พามา
เอาถ่ายรูป
อืม
จะปากเนี่ยอาจารย์จับอะไร
ของฝากครับของฝาก
นี่ของฝาก
เอาดูดิ
มีทั้งขนุนมีทั้งปลามะนงมะนาวครบ
นี่
การถือ
เอาละ
ได้ทุกอย่างครับ
ได้
ขนุน
มาสวน
ทุกอย่าง
หัน
นี้
เอาละแกทำไมจะได้ถ่ายเหรอ
หันด้านงามๆออก